เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาอยู่ที่ มหาวิหารพุทธปรินิพพาน วันนี้อากาศครึ้มๆและวันนี้ไฟฟ้าดับเราก็ปรับงาน ไฟฟ้าดับเราก็ปรับงานกันใหม่เรามีเครื่องปั่นไฟอยู่ตัวหนึ่งนะวันนี้จะใช้เครื่องปั่นไฟ เอกริน เริ่มงานตรงนี้แล้วเบิร์ด ติ๊กนะปริดเอี่ยมป้อแล้วก็ อารามเจริญสุขนะหลวยนะ บางออนสุขประเสริฐ ช่อนเมาไทยสงนะ อันนี้หน้างานส่วนตรงนี้ไฟดับปรับหน้างานใหม่ วันนี้เราก็จะ ตัดเหล็กแล้วก็ประกอบ ประกอบเหล็ก เหล็กที่เราซื้อมาตัวละ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะเหล็กหน้าห้าหนาสอง หน้าห้า ห้าสองนะ เหล็กห้าคูณสองนะห้าสองแล้วก็หนา สามจุดสอง มิลตัว หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท เราทากันสนิมแล้วเราก็ตัดแล้ว แล้วก็มีดัดดัดให้ไปตามที่เราต้องการคือให้โค้ง ไปตาม บัวที่เราทำไว้นะ หลวงพ่อชุบุญมาแล้วนะ อันนี้เป็นหน้างานที่เราจะทำงานในวันนี้แล้วก็ใช้เครื่องปั่นไฟ แล้วก็ใช้ตัวนี้ตัวตัดเหล็ก ประมาณอย่างนี้ อันนี้คือหน้างานที่เราทำงานกัน ยังไงก็ลุยกันต่อไป ก็มี หนึ่งแล้วก็เหมยนะ หนึ่งสมนึกแล้วก็เหมยวารุณีนะ หน้างานของเรานี่เหล็กที่เราซื้อมาแล้วก็ทากันสนิมแล้ว ทั้งหมดหกสิบแปดตัวนะมีคนทำบุญมาประมาณสักแปดตัวเก้าตัว หน้างานด้านโน้นกำลังขึ้นไปพวกผู้หญิง มีบุญถึงเกียรติแย้ม อ่า มีชะอ้อนมี ตานีมีสวราพวกนี้แหละนะ ด้านนี้กมลชนกมิตรสูงเนิน โอ้เขาปะเป็นรูปร่างแล้วเนี่ย คืนเดียว สำเร็จแล้วนะ คืนเดียวสำเร็จแล้วนี่ปะเป็นหน้าแล้วนี่ เห็นไหมเป็นรูปร่างเป็นหน้าตาแล้ว เมื่อคืนนี้วันเดียวเขาก็สามารถทำได้เลยนะ และด้านโน้นได้ยินเสียงอยู่น่าจะเป็น พวกโคสิตานะน่าจะมัดอยู่ด้านโน้น เดี๋ยวค่อยๆจะไปดูกันในฝั่งโน้นนะ วันนี้ไฟฟ้าดับปรับงานกัน คือไฟฟ้าวันนี้ไม่มีไฟฟ้า ไฟฟ้าดับตั้งแต่เก้าโมงไปถึงสี่โมงเย็นของวันนี้ ฉะนั้นการปรับงานก็ ก็จะปรับงานว่าอันไหนที่ไม่ได้ใช้ไฟ แต่ถ้าใช้ไฟก็มีเครื่องปั่นไฟอยู่ตัวเดียวได้เฉพาะตรงที่ ทีมทำหน้าต่างทำงานเท่านั้นนะอย่างอื่นก็น่าจะ เงียบๆอย่างอื่นก็น่าจะ นั่นไปนะสีขึ้นเรื่องสีอ่ะ สีข้างในอ่ะ อ่ะอย่างอื่นทำไม่ได้หรอกแถวเนี้ย ปั้นนะ เหรออ๋อจะปั้นอ๋อโอเค อันนี้ก็เป็นหน้าตามที่ช่างแดงขึ้นหน้าไว้ ก็จะเป็นรูปหน้านี่แหละนะ ด้านบนโน่นก็จะมัดตาข่ายแล้วนั่นตานีกับช่อนขึ้นไปตรงนู้นแล้ว มัดตาข่ายตรง เหล็กตรงเนี้ย ตรงเหล็กตรงเจดีย์น้อยอยู่บริเวณฝั่งด้าน ด้านทิศตะวันออกของมหาวิหารนะ อันนี้เราก็เห็นภาพว่าเมื่อคืนนี้เขาทำตรงนี้นะ เรียกว่าทำได้เร็วจริงๆเมื่อคืนนี้ ตอนนี้กำลังปรึกษากันอยู่ว่าใครทำอะไรตรงไหนยังไงบ้าง ก็ดูๆกันเอาเองก็แล้วกันตรงไหนทำได้ก็ทำกันไปตรงนั้นแหละ คนละไม้คนละมือแต่ว่าต้องยกย่องเมื่อคืนนี้นะเมื่อวานนี้ เมื่อวานทั้งวันแล้วก็เมื่อคืนนี้ถึงดึก เขาก็สามารถปะปูน อะไรต่อมีอะไรก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา และคงมีการปั้นกันขึ้นมาในวันนี้นะช่างแดงน่าจะปั้น เห็นว่าผสมมือเอาก็ได้นะ เมื่อไฟฟ้าไม่มาก็ไม่ต้อง ใช้ไฟมือนี่แหละนะ คนมีไฟไฟมือนี่แหละ อ่ะช่วยกันทำงาน ทีมนั้นก็ขึ้นสี่คนแล้วตรงโน้นนะ ตรงโน้นสี่คนละนะปีนปีนไปทำงานอยู่ตรงนั้นละ ตามภาพที่เห็นเนี่ยพวกผู้หญิงแล้วก็มีฝั่งด้านโน้น ก็น่าจะมีมัดอยู่ฝั่งด้านโน้น ก็มีบางออนสุประเสริฐอีกคนนึงนะ ก็หน้างานของเราก็ไม่น้อยหรอก พอได้ทำงานกันอยู่ พอได้บุญพอได้กุศลกันอยู่นะ วันนี้ไฟฟ้าดับปรับงาน เอาตามงานที่เราพึงปรับได้ก็แล้วกันเอาตามงานที่เราพึงทำได้ก็แล้วกันนะ อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ดีๆที่ทุกคนได้ทำงานกันในวันนี้ อันนี้ตามภาพเลย ตามภาพมหาวิหารพุทธปรินิพพานจะมีรูปร่างเป็นแบบนี้นะ หลายอย่างหลายประการอยู่ที่นี่แหละอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ตามไอเดียของพวกเราแต่ละที่เขามีไอเดียต่างๆกันไปแต่ละวัด แต่ละวัดแต่ละพระก็มีไอเดียกันไปต่างกันไปนะ วัดนั้นไม่ทำแบบนั้นแต่ทำแบบนี้วัดนี้ไม่ทำแบบนี้จะทำแบบนั้นวัดนั้นไม่ทำแบบนั้นแบบนี้จะทำแบบโน้น ตามแต่ไอเดียของพระจะพาลูกศิษย์ลูกหาทำไปแต่ละอย่างแต่ละที่ แต่ละแบบนะ มีหลายอย่างให้ทำกันนะ หลายบุญนะมีหลายบุญหลายแบบให้ทำกัน แต่ละแห่งจึงมีแห่งบุญที่เลือกสรรทำได้ตาม ส่วนหยาบละเอียดของตนของตนนะ เอาละงานของเราเป็นแบบนี้ในวันนี้ก็จะทำงานกันไปท่ามกลางที่เรียกว่าไม่มีไฟฟ้าในวันนี้ แต่อีกไม่นานเราจะมี ไฟโซลาร์เซลล์นะวันที่สิบสี่เดือนหน้านี้เราจะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะ ตอนนี้เราจ่ายเงินไปงวดต้นๆละงวดงวดหนึ่งละ เลขสองงวดนะ เราก็จะได้ทำบุญทำทานกัน ในโซลาร์เซลล์อีกด้วยนะ มีข่าวบุญอีกหนึ่งวันนี้ต้องบอกพระอาจารย์สุรานประภัสโรบอกบุญมาว่าจะต้องโรยหินกรวด รถหนึ่งแปดพันบาท ใช้ประมาณอีกสิบรถรอบๆเมรุที่เผาศพหลวงตา รอบๆจิตกาธานรอบๆที่เผาศพหลวงพ่อปัญญา รอบๆศาลานอกวัดป่าบรรดาดลานตักบาตรแล้วก็ทางไปกุฏิหลวงพ่อสุดใจ รถหนึ่งแปดพันบาทเดี๋ยวทางวัดป่าผาสูงจะ โพสต์บัญชีของพระอาจารย์สุรานประภัสโร เพื่อทุกท่านจะได้ทำบุญขาดอยู่อีกสิบรถนะ อันนี้คุณตู่รัชดาวันรัตนศรีก็ ปวารณามาหนึ่งคันรถแล้วนะพระมหาที่นั่นก็เอาด้วยเหมือนกันนะแหมเอาหินกรวดไปโรยรอบๆจิตกาธานเผาศพหลวงตาเผาศพหลวงพ่อปัญญาทางไปกุฏิหลวงพ่อสุดใจ มันไม่ใช่จะหาทำได้ง่ายๆเด้ออยู่ดีๆเอาหินไปลงวัดเขาบ่ได้เด้ มันต้องมีเหตุมีผลถึงจะไปทำได้นะ อันนี้ก็จะได้ทำบุญกัน ไปที่วัดป่าบรรดาดด้วย <laughs> อย่างงอย่างงวัดป่าบรรดาดก็ทำบัญชีพระอาจารย์สุรานวัดป่าภูผาสูงก็ทำบัญชีวัดป่าภูผาสูงนะจะได้แยกกัน แต่บอกบุญเอาไว้แล้วว่า ต้องการอีกสิบรถนะท่านอาจารย์สุรานแล้วก็โหได้โรยแล้วมันดูดี ได้โรยแล้วมันดูสวยแล้วมันกันชื้นกันแฉะได้ ท่านก็เลยเอาใหญ่เลย เอาใหญ่ก็ไม่ไปไหนแล้วก็บอกพระน้องชายเลยสิ มามาหานั่นแหละ <laughs> เรียกหาแล้วมาหามาหาทำบุญกันนะ ทำบุญกันทำบุญกันเอาหินกรวดมาโรยข้างๆที่เผาศพองค์หลวงตาที่เผาศพหลวงพ่อปัญญาทางไปกุฏิหลวงพ่อสุดใจ ที่ตักบาตรลานรอบศาลานอกวัดป่าบ้านตาด กันเฉอะกันแฉะ ต้องการสิบรถรถละ แปดพัน บาทนะ รถละ แปดพัน บาทนะสิบรถ พ่วงหนึ่งมันก็ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท มันจะมาถ้านับเป็นพ่วงหนึ่งมันก็จะสองรถ หมื่นหกพัน นะถ้าทำบุญเป็นรถก็ แปดพัน บาทถ้าทำบุญเป็นพ่วงก็ หมื่นหกพัน ถ้าทำบุญตามอัธยาศัยก็เป็นร้อยสองร้อยห้าร้อยได้หมดเลย เดี๋ยวทางวัดป่าอุภาสูงจะโพสต์บัญชีพระอาจารย์สุราน เอาละวันนี้ได้มีข่าวบอกบุญกันเพิ่มเติมกัน ก่อนตายจากไปให้นอนช้อนใช้ร่างกาย เราก็ทำความดีเอาไว้ สรรสร้างคุณงามความดีเอาไว้หลายอย่างหลายประการ อะไรนี่คือสิ่งที่ดีๆวันนี้ไฟดับปรับงานที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน เนื่องจากไฟที่ภูผาสูงมีปัญหาพระอาจารย์ก็เลยบอกไปทางไฟฟ้า เขาก็จะเปลี่ยนสายที่เป็นสายเปลือยเป็น เป็นสายไฟที่มีหุ้มฉนวนมา เดิมเดิมมันจริงๆมันเปลือยนะ อันนี้ก็จะไม่ไม่ใช่สายเปลือยแล้วก็จะมีสายดีๆขึ้นมา ไฟที่ภูผาสูงจะได้ดับได้น้อยลงพระอาจารย์ก็คุยกับไฟฟ้าเขาไว้วันนี้จึงต้องดับไฟหนึ่งวันเลยเต็มๆเลยในวันนี้นะ เอาล่ะสาธุกับทุกท่านในวันนี้สามสิบกันยายนใกล้ๆจะสิ้นเดือนแล้ว ร่วมบุญร่วมกุศลกันสามสิบกันยายนภาคเช้า ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานว่าเราสร้างอะไรกันบ้างในวันนี้ นี่คืออัปเดตในวันนี้ขอเจริญพร